วันนี้เรามาฟังการต่อนกเขากันนะครับ ซึ่งการจะต่อนกเขามาเลี้ยงในกรงนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกนกลักษณะที่เป็นนกต่อที่ดีนำมาเลี้ยงเป็นนกต่อนะครับ ซึ่งการเลือกลักษณะของนกต่อนั้น เราก็อาศัย ตำราโบราณนะครับ ที่กล่าวไว้ว่าลักษณะนก ที่เป็นมงคลนะครับ และ นกที่เป็นอัปมงคลนะครับ ยังกล่าวถึงเรื่องลักษณะของนกต่อที่ดีด้วยนะครับ ตามตำราโบราณนะครับ ซึ่ง ตามตำราโบราณนั้น นกต่อ ไม่ว่าจะเป็นนกต่อที่เป็นนกเขาใหญ่หรือนกเขาชวานะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ นกเขาใหญ่นั้นจะต้องมีลักษณะ ตามตำราที่ว่าไว้ก็คือคอยาว หน้าเง้านะครับ เท้าใหญ่ ปีกไขว้ หางไพร่ ถึงจะเป็นนกต่อที่ดีนะครับ โดยลักษณะของคอยาวนั้นจะเป็นนกที่เสียงใหญ่ได้ยินไกลนะครับ หน้าเง่านะครับ เป็น นกที่ขันเก่งนะครับ ขยันไม่เกียจค้านนะครับ และอดทนนะครับ เท้าใหญ่จะเป็นนกเขาที่มีกำลังมากนะครับ ปีกไขว้ก็จะเป็นนกที่ดีและอดทนพอๆกับนกป่านะครับ หางไพร่จะเป็นนกที่มีลักษณะดีเหมาะสมกับการเป็นนกต่อจริงๆนะครับ แต่นกชนิดนี้ก็หายากมากๆนะครับ ส่วนนกเขาชวานั้นในการเลือกนกเขาชวาที่จะนำมาเป็นนกต่อนั้นก็ควรเลือกนกที่มี ลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งตามตำราโบราณ ซึ่งจะกล่าวดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ นกหน้าเง่านะครับ เป็นนกที่เมื่อยืน ตั้งตัวตรงหน้า จะงองุ้มเข้าหาตัวเหมือน ม้าหมากรุกนะครับ นกลักษณะนี้จะเป็นนกที่ขยันอดทนและดุนะครับ นกมี เขาใต้คางมากก็คือนกที่มีขนสีขาวนวลบริเวณโคนปากล่างนะครับ มาจนถึงใต้คางนะครับ ยาวไล่ไปจนถึงส่วนปลาย ของปากล่าง นกลักษณะนี้จะเป็นนกที่ดุไม่กลัวนกตัวอื่นนะครับ ขนนก ที่ก้นจะมีเป็นจำนวนมากนะครับ คือนกที่มีขนเล็กๆอ่อนนุ่มลายออกไปทางสีครามนะครับ ในบริเวณใต้ท้องลำตัวตั้งแต่ใต้ปีก จดมาถึง คลุมข้อพับขานกนะครับ และเลื่อยไปจนถึงโคนหางคลุมส่วนก้นนกไว้ทั้งหมดนะครับ นกลักษณะนี้ จะเป็นนกที่สามารถต่อนกเข้ามาได้มากนะครับ และอีกลักษณะก็คือนกลายถี่นะครับ ก็คือนกที่มีขนตั้งแต่บริเวณต้นคอถึงกลางหลังนะครับ เป็นลายถี่และเชื่อกันตลอด เชื่อมกันตลอด จากปีกด้านหนึ่งยาวมาถึงกลางหลังนะครับ และเลยไปยังอีกด้านหนึ่ง ซึ่งนกที่มีลักษณะนี้จะเป็นนกที่ดุไม่กลัวนกตัวอื่นนะครับ นกแข้งแดงนะครับ คือนกที่มีแข้งสีแดง เล็บ ขาว นกลักษณะนี้จะเป็นนกที่อยู่ในสกุลสูงนะครับ สามารถต่อให้นกป่าเข้ามาติดได้มากนะครับ นกแข้งแตกตลอด คือนกที่มีลักษณะเกล็ดแข้งแตกนะครับ คล้าย กับไก่ชนที่มีเกล็ดแข้งแตก นกลักษณะเช่นนี้ก็เป็นนกที่สามารถต่อนกได้ดีมากนะครับ มีใจนักเลง เป็นนกที่ดุและไม่กลัวนกตัวอื่นนะครับ วันนี้เรามาฟังการต่อนกเขากันนะครับ ซึ่งการจะต่อนกเขามาเลี้ยงในกรงนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกนกลักษณะที่เป็นนกต่อที่ดีนำมาเลี้ยงเป็นนกต่อนะครับ ซึ่งการเลือกลักษณะของนกต่อนั้น เราก็อาศัย ตำราโบราณนะครับ ที่กล่าวไว้ว่าลักษณะนก ที่เป็นมงคลนะครับ และ นกที่เป็นอัปมงคลนะครับ ยังกล่าวถึงเรื่องลักษณะของนกต่อที่ดีด้วยนะครับ ตามตำราโบราณนะครับ ซึ่ง ตามตำราโบราณนั้น นกต่อ ไม่ว่าจะเป็นนกต่อที่เป็นนกเขาใหญ่หรือนกเขาชวานะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ นกเขาใหญ่นั้นจะต้องมีลักษณะ ตามตำราที่ว่าไว้ก็คือคอยาว หน้าเง้านะครับ เท้าใหญ่ ปีกไขว้ หางไพร่ ถึงจะเป็นนกต่อที่ดีนะครับ โดยลักษณะของคอยาวนั้นจะเป็นนกที่เสียงใหญ่ได้ยินไกลนะครับ หน้าเง่านะครับ เป็น นกที่ขันเก่งนะครับ ขยันไม่เกียจค้านนะครับ และอดทนนะครับ เท้าใหญ่จะเป็นนกเขาที่มีกำลังมากนะครับ ปีกไขว้ก็จะเป็นนกที่ดีและอดทนพอๆกับนกป่านะครับ หางไพร่จะเป็นนกที่มีลักษณะดีเหมาะสมกับการเป็นนกต่อจริงๆนะครับ แต่นกชนิดนี้ก็หายากมากๆนะครับ ส่วนนกเขาชวานั้นในการเลือกนกเขาชวาที่จะนำมาเป็นนกต่อนั้นก็ควรเลือกนกที่มี ลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งตามตำราโบราณซึ่งจะกล่าวดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ นกหน้าเง่านะครับ เป็นนกที่เมื่อยืน ตั้งตัวตรงหน้า จะงองุ้มเข้าหาตัวเหมือน ม้าหมากรุกนะครับ นกลักษณะนี้จะเป็นนกที่ขยันอดทนและดุนะครับ นกมี เขาใต้คางมากก็คือนกที่มีขนสีขาวนวลบริเวณโคนปากล่างนะครับ มาจนถึงใต้คางนะครับ ยาวไล่ไปจนถึงส่วนปลาย ของปากล่าง นกลักษณะนี้จะเป็นนกที่ดุไม่กลัวนกตัวอื่นนะครับ ขนนก ที่ก้นจะมีเป็นจำนวนมากนะครับ คือนกที่มีขนเล็กๆอ่อนนุ่มลายออกไปทางสีครามนะครับ ในบริเวณใต้ท้องลำตัวตั้งแต่ใต้ปีก จดมาถึง คลุมข้อพับขานกนะครับ และเลื่อยไปจนถึงโคนหางคลุมส่วนก้นนกไว้ทั้งหมดนะครับ นกลักษณะนี้ จะเป็นนกที่สามารถต่อนกเข้ามาได้มากนะครับ และอีกลักษณะก็คือนกลายถี่นะครับ ก็คือนกที่มีขนตั้งแต่บริเวณต้นคอถึงกลางหลังนะครับ เป็นลายถี่และเชื่อกันตลอด เชื่อมกันตลอด จากปีกด้านหนึ่งยาวมาถึงกลางหลังนะครับ และเลยไปยังอีกด้านหนึ่ง ซึ่งนกที่มีลักษณะนี้จะเป็นนกที่ดุไม่กลัวนกตัวอื่นนะครับ นกแข้งแดงนะครับ คือนกที่มีแข้งสีแดง เล็บ ขาว นกลักษณะนี้จะเป็นนกที่อยู่ในสกุลสูงนะครับ สามารถต่อให้นกป่าเข้ามาติดได้มากนะครับ นกแข้งแตกตลอด คือนกที่มีลักษณะเกล็ดแข้งแตกนะครับ คล้าย กับไก่ชนที่มีเกล็ดแข้งแตก นกลักษณะเช่นนี้ก็เป็นนกที่สามารถต่อนกได้ดีมากนะครับ มีใจนักเลง เป็นนกที่ดุและไม่กลัวนกตัวอื่นนะครับ วันนี้เรามาฟังการต่อนกเขากันนะครับ ซึ่งการจะต่อนกเขามาเลี้ยงในกรงนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกนกลักษณะที่เป็นนกต่อที่ดีนำมาเลี้ยงเป็นนกต่อนะครับ ซึ่งการเลือกลักษณะของนกต่อนั้น เราก็อาศัย ตำราโบราณนะครับ ที่กล่าวไว้ว่าลักษณะนก ที่เป็นมงคลนะครับ และ นกที่เป็นอัปมงคลนะครับ ยังกล่าวถึงเรื่องลักษณะของนกต่อที่ดีด้วยนะครับ ตามตำราโบราณนะครับ ซึ่ง ตามตำราโบราณนั้น นกต่อ ไม่ว่าจะเป็นนกต่อที่เป็นนกเขาใหญ่หรือนกเขาชวานะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ นกเขาใหญ่นั้นจะต้องมีลักษณะ ตามตำราที่ว่าไว้ก็คือคอยาว หน้าเง้านะครับ เท้าใหญ่ ปีกไขว้ หางไพร่ ถึงจะเป็นนกต่อที่ดีนะครับ โดยลักษณะของคอยาวนั้นจะเป็นนกที่เสียงใหญ่ได้ยินไกลนะครับ หน้าเง่านะครับ เป็น นกที่ขันเก่งนะครับ ขยันไม่เกียจค้านนะครับ และอดทนนะครับ เท้าใหญ่จะเป็นนกเขาที่มีกำลังมากนะครับ ปีกไขว้ก็จะเป็นนกที่ดีและอดทนพอๆกับนกป่านะครับ หางไพร่จะเป็นนกที่มีลักษณะดีเหมาะสมกับการเป็นนกต่อจริงๆนะครับ แต่นกชนิดนี้ก็หายากมากๆนะครับ ส่วนนกเขาชวานั้นในการเลือกนกเขาชวาที่จะนำมาเป็นนกต่อนั้นก็ควรเลือกนกที่มี ลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งตามตำราโบราณซึ่งจะกล่าวดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ นกหน้าเง่านะครับ เป็นนกที่เมื่อยืน ตั้งตัวตรงหน้า จะงองุ้มเข้าหาตัวเหมือน ม้าหมากรุกนะครับ นกลักษณะนี้จะเป็นนกที่ขยันอดทนและดุนะครับ นกมี เขาใต้คางมากก็คือนกที่มีขนสีขาวนวลบริเวณโคนปากล่างนะครับ มาจนถึงใต้คางนะครับ ยาวไล่ไปจนถึงส่วนปลาย ของปากล่าง นกลักษณะนี้จะเป็นนกที่ดุไม่กลัวนกตัวอื่นนะครับ ขนนก ที่ก้นจะมีเป็นจำนวนมากนะครับ คือนกที่มีขนเล็กๆอ่อนนุ่มลายออกไปทางสีครามนะครับ ในบริเวณใต้ท้องลำตัวตั้งแต่ใต้ปีก จดมาถึง คลุมข้อพับขานกนะครับ และเลื่อยไปจนถึงโคนหางคลุมส่วนก้นนกไว้ทั้งหมดนะครับ นกลักษณะนี้ จะเป็นนกที่สามารถต่อนกเข้ามาได้มากนะครับ และอีกลักษณะก็คือนกลายถี่นะครับ ก็คือนกที่มีขนตั้งแต่บริเวณต้นคอถึงกลางหลังนะครับ เป็นลายถี่และเชื่อกันตลอด เชื่อมกันตลอด จากปีกด้านหนึ่งยาวมาถึงกลางหลังนะครับ และเลยไปยังอีกด้านหนึ่ง ซึ่งนกที่มีลักษณะนี้จะเป็นนกที่ดุไม่กลัวนกตัวอื่นนะครับ นกแข้งแดงนะครับ คือนกที่มีแข้งสีแดง เล็บ ขาว นกลักษณะนี้จะเป็นนกที่อยู่ในสกุลสูงนะครับ สามารถต่อให้นกป่าเข้ามาติดได้มากนะครับ นกแข้งแตกตลอด คือนกที่มีลักษณะเกล็ดแข้งแตกนะครับ คล้าย กับไก่ชนที่มีเกล็ดแข้งแตก นกลักษณะเช่นนี้ก็เป็นนกที่สามารถต่อนกได้ดีมากนะครับ มีใจนักเลง เป็นนกที่ดุและไม่กลัวนกตัวอื่นนะครับ วันนี้เรามาฟังการต่อนกเขากันนะครับ ซึ่งการจะต่อนกเขามาเลี้ยงในกรงนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกนกลักษณะที่เป็นนกต่อที่ดีนำมาเลี้ยงเป็นนกต่อนะครับ ซึ่งการเลือกลักษณะของนกต่อนั้น เราก็อาศัย ตำราโบราณนะครับ ที่กล่าวไว้ว่าลักษณะนก ที่เป็นมงคลนะครับ และ นกที่เป็นอัปมงคลนะครับ ยังกล่าวถึงเรื่องลักษณะของนกต่อที่ดีด้วยนะครับ ตามตำราโบราณนะครับ ซึ่ง ตามตำราโบราณนั้น นกต่อ ไม่ว่าจะเป็นนกต่อที่เป็นนกเขาใหญ่หรือนกเขาชวานะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ นกเขาใหญ่นั้นจะต้องมีลักษณะ ตามตำราที่ว่าไว้ก็คือคอยาว หน้าเง้านะครับ เท้าใหญ่ ปีกไขว้ หางไพร่ ถึงจะเป็นนกต่อที่ดีนะครับ โดยลักษณะของคอยาวนั้นจะเป็นนกที่เสียงใหญ่ได้ยินไกลนะครับ หน้าเง่านะครับ เป็น นกที่ขันเก่งนะครับ ขยันไม่เกียจค้านนะครับ และอดทนนะครับ เท้าใหญ่จะเป็นนกเขาที่มีกำลังมากนะครับ ปีกไขว้ก็จะเป็นนกที่ดีและอดทนพอๆกับนกป่านะครับ หางไพร่จะเป็นนกที่มีลักษณะดีเหมาะสมกับการเป็นนกต่อจริงๆนะครับ แต่นกชนิดนี้ก็หายากมากๆนะครับ ส่วนนกเขาชวานั้นในการเลือกนกเขาชวาที่จะนำมาเป็นนกต่อนั้นก็ควรเลือกนกที่มี ลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งตามตำราโบราณซึ่งจะกล่าวดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ นกหน้าเง่า